ต้นเยอะเขาว่าเอาผลผลิตเขาว่าปะ
องุ่นจะขึ้นมา1 เมตร
1 เมตรประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเราเด็ดยอด
อ่า
เด็ดยอดปุ๊บการเด็ดยอดเราต้องดูว่าไอ้เคนมีเคนสองตัวนี้มีไหม กิ่งเคนนะ
อืม
เสร็จปุ๊บเราก็จะปล่อยเคน เคนมันจะแยกซ้ายขวาเป็นตัวที
อืม
เป็นตัวทีเสร็จปุ๊บ พอเป็นตัวทีออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ จากต้นเราจะแปะอยู่ตรงกลางนี้พอดีก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ก็จะได้อยู่ที่2 เมตร ประมาณนี้
2 เมตร
ประมาณ 1.70 เมตรถึง2 เมตร
อืม แล้วมันจะขึ้นข้างบนยังไง
พอ2 เมตรเสร็จปุ๊บช่วงที่เราปล่อยเคนอย่างเงี้ยมันจะมีเทคนิคที่เสร็จปุ๊บ
อืม
ขึ้นมาอย่างนี้ เราจะมีเทคนิค1 2 3 3ตาเด็ดยอด1ครั้ง3ตาเด็ดยอด1ครั้งเพื่อให้มันออกก้างปลาอย่างนี้
อืม
มันจะเป็นก้างปลาที่ไปตามลวดเนี่ย
อืม
มันจะมีก้างปลา1 2 3ฝั่งนี้มันก็จะเป็น1 2 3นั่นแหละ
อืมมีสองฝั่ง แล้วมันจะขึ้นตรงนู้นยังไงอะขึ้นตรงนั้น
ไม่ขึ้นมันจะขึ้นได้ยังไง
อ๋อแล้วอันนั้นเอาไว้ทำไม
เพราะยังไม่ได้ นี่เหรอ
อ่า
อันนี้เสาไง
เสาสำหรับ
กับสำหรับหลังคาไง
อ๋อสำหรับหลังคาเฉย
เพราะว่าต้นสองต้นนี้มาปุ๊บเนี่ยมันจะต่อเข้าหากันมันจะกลายเป็นต้นเดียวกัน
ๆอืม หมายถึงต้นองุ่น
ใช่
ทำไมจะต่อ
ก็หนึ่งว่าการเลี้ยงการให้อาหารการดูแลเผื่ออีกต้นหนึ่งตายอีกต้นหนึ่งไม่ตายอย่างเงี้ยหรืออีกต้นหนึ่ง
ใคร ใครต่อเราต่อเอง
เราต่อเองสิ
อ๋อ
นั่นแหละ
อือฮึ ใครเข้าใจบ้าง <laughs> โอเค
ไป